สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวนี่ครับเคสโทรศัพท์ Samsung S24 นะครับที่เป็นเลนส์กล้องที่สามารถเปิดปิดได้นะครับผม ต้องบอกว่าไม่ใช่เลนส์สิต้องบอกว่าตัวปิดเลนส์กล้องนะครับผมนะครับต้องว่าอย่างนั้นเนาะคืออย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนนะครับคือผมมาใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนะครับของ Samsung S24 เนี่ยคือ ไม่ว่าจะเป็นติดอะไรก็แล้วแต่นะครับคือประสิทธิภาพกล้องมันต่ำลงนะครับผมก็เลยเอ๊ะ เราจะใช้แบบไหนดีมันควรที่จะเหมาะสมสำหรับคนที่ใช้กล้องอย่างผมนะครับที่ใช้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรพวกนี้ก็เลยเห็นตัวนี้นะครับ เป็นของ ยี่ห้อ นิวคินนะครับผมอ่านว่านิวคินใช่ไหมทุกคนนี่ครับดูใกล้ๆนี่เขียนว่านิวคินนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันผลิตที่ไหนนะครับอันนี้น่าจะเป็นผลิตที่จีนนะครับเขาเขียนบอกเลยครับว่า ฉางอันฉางชันอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับอ่ะนี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับว่าเป็นยังไงเนาะนะครับ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับผม วัสดุก็จะเป็นเหมือนยางครับทุกคนแต่วัสดุดีนะครับเราดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ วัสดุดีเลยครับหนานะครับ ดูดีเลยนะครับผมฉีดมวลที่ฉีดออกมาน่าจะโอเคเลยครับสวยนะครับ มวลที่ฉีดออกมาเนี่ยสวยนะครับนี่ครับ ผมต้องการจริงๆที่ผมซื้อเคสตัวนี้ผมต้องการแค่ตรงนี้นะทุกคนนี่ครับ ตัวเปิดปิดกล้องเพราะว่าคือเอามือถือใส่กระเป๋าครับบางทีมันไปขูดกับกุญแจขูดกับอะไรพวกนี้ขูดแล้วกันไม่ใช่ขูดขูดกับกุญแจนะครับ บางครั้งเนี่ยผมกลัวแบบว่าเราไปใช้แล้วมันไปขูดกับเลนส์ของกล้องเงี้ยประสิทธิภาพของเลนส์มันก็จะต่ำลงใช่ไหมทุกคนหรือเลนส์อาจจะมีรอยมีอะไรพวกเนี้ยเวลาถ่ายรูปออกมามันอาจจะไม่ชัดก็ได้นะครับ ผมก็เลยต้องซื้อตัวนี้มาใช้นะครับผมใช้มาหลายแบบมาก เอาเป็นว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้กล้อง มือถือนะครับถ่ายคลิปเนี่ยผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับที่เป็นของ Samsung S24 นะครับผมเราสั่งซื้อได้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมสั่งซื้อมาจากตัว Shopee นะครับทุกคน ราคาอยู่ประมาณ100ถึง200 บาทแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้เนาะนะครับก็ให้ไปดูนะครับมันก็มีขายหลายร้านนะทุกคนคิดว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์แล้วกันนะต้องมองอย่างนั้นนะครับผมเวลานั้นเราใช้แล้วก็อย่างนี้เปิดออกปิดได้เปิดออกปิดได้นะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้สำหรับผม Mike Nitirat น่าจะมีเรื่องนำเสนอทุกคนเพียงเท่านี้ครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับทุกคนวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ